นี่ครับผมต้นยางนานะครับ ต่ออานครับผม นู่นครับผมลิบๆเลยนะครับ นี่ครับผม ต่ออานบนยอดยางนะครับผม ดูครับผมอันนี้ก็เป็นป่าต้นยางทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับสุดยอดยางเลยครับ บรรยากาศครับผมความเสียวแล้วครับ ระยะความสูงมากครับผมห้าสิบเมตรนะครับ ครับต่อแอนยอดยางนาครับผม ยอดครับ ครับผมอลังการครับ สิบบวกครับผม
อืม
ครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ครับวันนี้ก็ ออกมาล่าต่ออานนะครับผม นี่ครับ ถนน สุดยอดนะครับผม นี่ครับ
เออสองตัวไปปุ่นตัวละ นี่ขึ้นเก้านี่ก็หันเก้านี่
สูงใหญ่เลยครับผม
แค่ก็แค่
เนี่ยมานี่ตัวแล้วนี่เนี่ย รถเนี่ย
เออหลายหอขึ้นมาหลายหอเออเนี่ยมาน้ำตัวเนี่ยเนี่ย
ครับตอนนี้ก็ ใช้เนื้อล่อนะครับผม
ไปบนหัวเนี่ย
นี่ครับตอนนี้กำลังมากินเนื้อครับ
อืม เออเนี่ยก็ขึ้นก็นั่นน่ะ ระวังนี่ต่างๆ
ใช้เนื้อครับผม เนื้อล่อนะครับ
ถ้าจะมาแจ็คไว้แล้วผมจะขึ้น
เดี๋ยวสามารถ
ตรงนี้ก็จับเวลาครับผมสามนาทีนะครับ ไปกับสามนาทีครับผม ครับผ่านใหญ่ของเราครับ ตอนนี้
ดูขนาด
บินไป ช่องนี้นะครับผม
โอ้เคยลงไปแล้วอ่ะที่เขาจะนอนมัด
เดี๋ยวก็จะตามไปดูครับผม
เดี๋ยวเขารถไปพุ่นเนาะ
เออ ลงไปได้ก่ะ หมดตายลงไปรู้หมดอ่ะ
อันนี้เป็น ป่าต้นยางนาเลยนะครับผม
พูดอ่ะได้กับว่า
ป่าต้นยางนาทั้งนั้นครับ มีเป็นพันๆต้นนะครับ
เอาล่ะ ต้นปูดนั่นน่ะ
ต้นยัง
ต่อเหมือนต่อนั่นต้นบ่
มาแล้วครับของเอวแล้วครับ
เอาละเด้อ
โอ้ไปทางซ้ายนี่ว่ะ
แต่มันลบ
มาเกาะอ่ะ
มันล้ม มันล้ม
เออ ไม่ทันเลยครับ
ไปหันซ่อมเข้างามนี่เหียใบที่
ไม่รู้ว่ากำเจ้าหอเก้ายางข้างกระดึกไปทางซ้ายวะนะ
ตัวใหญ่ด้วย
มาอีกตัวแล้วครับผม ครับ มาเอาเนื้อแล้วครับ ของเอวครับผม
ทำไมรอยเตี๋ยวไปปุ่นหันอยู่ลูก
โดยอย่าง
แล้วผมพกหน่อยกัน
ว่า
ลูก
หันกัน
หันลูก
ไหน
หันแม่นหันน้อยลูก คิวเนี่ย
ที่เมฆปุ่น
เออ แม่นหันน้อยนะเขียวเงินเงินเนาะ อยู่บนมันหันร้อยจ้างจะทีโล ร้อยจ้างร้อยล้านนี่
ดอยอย่างเป็นดอยอย่างห่วมตึ้งหูจักไปบน
มันหันอยู่แล้ว
ต่ออานครับต่อหมอนนะครับ
เออสนุก
คางเงี้ยเนาะไหลครบไหมเงี้ย
พอนกปางหางอยู่บนบนหอมอยู่บนบน มาหมอ
ครบตึดครบตึด
ใครเอาจีนหนักเห็นนั่นน่ะ
ไว้ซอยให้หน่อยมั้ง อุ้มกำนักเนี่ย
มันออกปล่องนี่ปะ
ฮะ
ดู ครับผมตอนนี้ก็ เดินมาหารังแล้วนะครับ อยู่คนละฟากเลยครับผม เดินมาไกลเลยครับ สุดยอดครับ ชันมากนะครับผม นี่ครับ ป่าต้นไม้สูงครับผม หลังนี้ก็ อยู่บนต้นยางนาครับผม ยางนาใหญ่เลยครับ อันนี้เป็นป่ายางนาครับผม นี่ครับต้นยางนาทั้งนั้นนะครับ น่าจะเป็นต้นนี้นะครับผม เดินเกือบเกือบถึงแล้วครับ เป็นต้นยางนาใหญ่ครับ ครับไปดูใกล้ๆกันครับผม เดินมาแล้วครับผม ดูต้นครับผม ต้นยางนาทั้งนั้นนะครับ อย่างดีที่เป็นต้นเล็กครับ
หาต้นละใจอยู่ครับ
โอ้สูงเราครับผมไม่มีกิ่งเลยนะครับ นี่ครับต้นนี้ครับ สูงเราเอวยาวเลยครับ ไม่มีกิ่งเลยครับ สุดยอดนะครับ ดูครับป่ายางนานะครับ นี่ร้อยหอยต้อยก้าเลย
อ่าไม่ต้อง
ต้นยางนาครับ
ที่มันตกลงทำไมได้
น่าจะมองไม่เห็นรังนะครับ
หางมันใหญ่ขนาดนี้ เกือบได้กันนี่
นี่ได้ค่ะ ไหนหางมัน
บนบนกัน
มาหันแล้ว
ไป
มองไม่เห็นรังนะครับ บังมากครับผมต้นนี้นะครับ
โซมาจังอีก
ต้นยางนาครับ สูงเราเลยครับ สุดยอดครับ เดี๋ยวต้องไปชมบรรยากาศกันด้านบนครับผม
สูงมากครับเก้านี้ครับ อันไหมครับ จะขึ้นไปอัญเชิญลงมาแล้วครับ หลังอยู่ปลายครับ มองไม่เห็นครับ
ครับผมตอนนี้ก็อยู่บนยอดยางแล้วครับผม ครับสูงจัดเลยนะครับ นี่ครับผม ต่ออานบนยอดยางนะครับผม ดูครับผมอันนี้ก็เป็นป่าต้นยางทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับสุดยอดยางเลยครับ บรรยากาศครับผมความเสียวแล้วครับ ระยะความสูงมากครับผมห้าสิบเมตรนะครับ ครับต่ออานยอดยางนาครับผม นี่ครับ ครับผม ยอดนะครับ เหนื่อยมากครับผม สูงเกินนะครับ ครับเดี๋ยวก็รีบลงกันเลยนะครับผม ตากแดดครับผมร้อนครับ บนยอดยางจริงๆนะครับผมนี่ครับ สุดปลายยอดเลยนะครับ ขึ้นมาครับไต่กิ่งขึ้นมาครับผม ต้นนี้ไม่มีกิ่งเลยครับผม ต้นตรงขึ้นมาเลยครับ ครับผมอลังการงานใหญ่นะครับผม สิบบวกครับผม ครับขาตั้งกล้องหายนะครับ ต้องขออภัยในการรับชมครับผม ขาตั้งกล้องหายนะครับ ครับผมผลงานมาแล้วครับผม โอ้โหคว่ำหน้าเลยครับผม ตกมาประมาณสิบเมตรนะครับผมพอดีเชือกหมดครับผม ไม่รู้กันนะครับผมอยู่ด้านบนก็ไม่ได้จับครับผม ปล่อยตกเลยครับ ครับแผ่นใหญ่เลยครับผม น่าจะไม่เละเยอะนะครับผม ก็ตกมาไม่ค่อยสูงครับผมประมาณสิบเมตรนะครับ นี่ครับผมตัวอ่อนครับ สูงจัดครับผม เป็นสี่สิบเมตรเลยครับผมต้นยางต้นนี้ครับ นี่ครับผมยางนานะครับ โน่นครับผม เชือกไม่ถึงครับผม ทั้งเชือกลอยตัวทั้งเชือก ปล่อย ต่อนะครับผม หลุดตกครับผมเละ
โอ้ ดีอยู่ได้อยู่
โอ้ดีไม่ค่อยเละครับผม ตกไม่ค่อยสูงครับผมพอดีเชือกหมดนะครับ พอดีครับผมที่ไม่เละนะครับ ใช้ได้อยู่ครับผม ถ้าเละก็เละชั้นแรกครับผม โอ้พอดีอยู่ครับ สวยมากครับ ไม่ค่อยเละเละเท่าไหร่ครับ ยังใช้ได้ครับ
สวยมากครับ
เชือกหมดครับผม
เหลือนิดหน่อยครับ
ต่างคนต่างไม่รู้กันนะครับคนข้างล่างก็ไม่รู้คนข้างบนก็ไม่รู้ครับผม เชือก หมดครับผม โอ้สวยครับผม น่าจะสิบบวกอยู่นะครับผม สูงจัดเลยครับ นี่ครับยางนาครับผม ดูแบบนี้ก็ต้นใหญ่อยู่นะครับผม เวลาถ่ายเหมือนไม่ใหญ่นะครับแต่ต้นใหญ่อยู่ครับ
คนแรกเลยเนี่ย
ฮะ โอ้จะได้หรอ
ยอดครับ ครับผมอลังการครับ สิบบวกครับผม โอ้หัวควันเมื่อนี่ อยู่ด้านหัวรังอีกสองชั้นครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดครับผม แปดชั้นครับผมรังนี้ครับ ครับสวยๆงามๆครับผม ดีไม่ค่อยช้ำเท่าไหร่นะครับผม สุดๆครับต้นยางนานะครับ ครับผมเดี๋ยวก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับผมคลิปนี้ต้องขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ สุดยอดครับผมการทำไร่ทำสวนครับผม โคตรคันเลยครับ โอ้ สุดครับ ดูครับ ยอดนะครับ